สวัสดีครับก็อยู่กับครูเบนหนึ่งหกแปดนะท่านผู้ชม กับหนึ่งแปด วี พี นะครับตามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยท่านผู้ชมอ่ะ ปิงปองครับท่านผู้ชม ไม้แรกมาดูว่า จะมาหรือเปล่าแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม ขอสวยๆงามๆทีนะเปิดนี้นะ ต้องมาแล้วล่ะเปิดแรก ขอสวยๆที บอดครับเราเขาสามเองนะ เออเจ็ดครับสวยงามนี่ไง จังหวะนี้ที่สวยงามนี่ครับ หนึ่งจุดสามเค ไปอีกทีปะ ต้องมาแล้วปะจังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ โอ้ยเจ็ดแปดท่านผู้ชม จึงเดียว ตัดเลยนะตัดปิงปองเลยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ รู้เรื่อง ซ้ำอีกทีนี้สองพันหก ก็เปิดนี้ฮะ ต้องมาแล้วเพื่อน มีแปดครับมีก่งปะเออนั่นแหละท่านผู้ชมสวย มาแล้วล่ะท่านผู้ชมทีนี้ อีกทีไปที่แดงครับท่านผู้ชมได้ไหมนี้นี่คือเพ่นเลยนะ ได้จังหวะนี้นี่คือเพ่นนี่ครับท่านผู้ชมแยกย้ายเลยอะ มาหรือเปล่า กงกับกงครับ เขาเจ็ดเราเก้าครับแยกย้ายเลยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ